พอดีว่าผมเห็นป้ายรับสมัครคนสวนนะครับ รับสมัครใช่ไหมครับ
ใช่ จะมาสมัครหรือไง ส่วนแกนะ จำไว้เลยนะ หน้าตาสารรูปอย่างแกฐานะอย่างแกเนี่ยมันไม่มีอะไรมาคู่ควรกับลูกสาวฉันเลยแม้แต่นิดเดียว
เฮ้ยคุณ คุณ คุณ คุณครับ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
คุณเป็นอะไรไหมครับ
เออ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะที่ช่วยฉันไว้อะไม่งั้นนี่ฉันโดนรถชนแล้วแน่
ปลอดภัยก็ดีแล้วนะครับ ที่หลังอ่ะเดินต้องระวังนะครับเล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ยมันอันตรายมากนะครับ
ๆค่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะ
แล้วจะไปไหนล่ะครับ
อ๋อพอดีจะไปตลาดตรงเนี้ยค่ะ
ครับ ปลอดภัยนะครับเดินต้องระวังนะครับเล่นอย่างนี้อันตรายมากเลยครับ รับสมัครคนทำสวน ก็ดีเหมือนกันนะ เออ ขอโทษครับ
มีอะไร จะมาหาใครเหรอ
พอดีว่าผมเห็นป้ายรับสมัครคนสวนนะครับ รับสมัครใช่ไหมครับ
ใช่ จะมาสมัครหรือไง
ใช่ครับ พอดีว่าผมเพิ่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ มาหางานทำ ผมขอสมัครได้ไหมครับ
เงินเดือน เก้าพัน หากินเองนะ แต่ฉันมีที่พักฟรีให้ แต่ฉันขอเก็บค่าน้ำห้าร้อยค่าไฟพันหนึ่งห้องพัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรไม่มีหรอกนะอยู่ได้ไหมถ้าอยู่ได้ฉันก็จะรับ
อ๋ออยู่ได้ครับ ขอให้ผมมีงานทำอ่ะไอ้เรื่องการอยู่การกินอ่ะผมไม่เรื่องมากหรอกครับ
อ่ะ โอเคถ้างั้นพรุ่งนี้เริ่มงานนะตั้งแต่ตีห้าถึงสามทุ่มและอย่าอู้งานล่ะขยันขยันหน่อย
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
เออ นี่เดี๋ยวแกช่วยเอาต้นไม้เนี่ยนะ มาแขวนตรงนี้ให้ฉันหน่อยสิเนี่ยมันรกๆอยู่เนี่ย
ได้ครับ
สองต้นเลยเร็วๆ เออ แต่ว่าฉันดูไม่สวยเลยอะทำไมมันไม่สวยแกเอาลงมาสิมันไม่สวยงามเอาลงมาก่อนมา เออเอาลงมาอันนึง อ่ะทำให้ดี อ๋อนี่ แกหาจอบหาเสียมมาสิเนี่ยฉันซื้อพันธุ์มะนาวมาใหม่เนี่ยอย่างดีเลยนะแกมาขุดตรงนี้ให้ฉันหน่อยสิ เนี่ยตรงนั้นแหละตรงนั้นเลย เฮ้ยนี่เดี๋ยวสินี่ทำไมทำไมต้นไม้มันระเกะระกะเงี้ยเอากรรไกรมากรรไกรมาตัดก่อนเล็มๆให้สวยงามเร็วๆเข้า เฮ้ย ทำไมมันไม่งามได้ดั่งใจฉันเลยวะ หื
แม่ แม่ได้คนสวนใหม่แล้วเหรอ
อืม
อ้าว คุณ
คุณนี่เองอ่ะ
นี่สองคนรู้จักกันด้วยเหรอ
แม่พี่คนนี้ไงที่เขาช่วยหนูไว้ตอนที่หนูจะโดนรถชนน่ะ คือหนูมัวแต่เล่นโทรศัพท์แบบเพลินไปหน่อย
โล่งอก นึกว่าแกไปรู้จักกับคนงานพวกนี้ได้ไงเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะแม่
เอ้า แกจะไปรู้จักกับพวกนี้ทำไมฮะไปเข้าบ้านได้แล้ว กลับไปบ้านเลยนะแล้วไม่ต้องออกมาเสวนาคนพวกนี้อีกนะ แกรู้ไหมถ้าคนอื่นเขาเห็นชาวบ้านแถวนี้เห็นน่ะเขาจะเอาไปนินทากันแล้วฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ไปเลยรีบอาบน้ำแต่งตัวให้สวยๆนะ เดี๋ยวเฮียลูกชายเฮียเจ้าของร้านทองอ่ะเขาจะมารับไปกินข้าว
โอ้ยแม่ หนูไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ นี่แม่เลิกยัดเยียดหนูให้คนอื่นสักทีได้ไหมหนูโตแล้วนะ ให้หนูคิดเองบ้างเหอะ
ถ้าให้คิดเองนะแกก็เลือกเอาคนกระจอกกระจอกพวกนี้มาทำผัวสิ ไปเลยรีบๆไปอย่าดื้อให้มากนักไป
โอ๊ยหนูไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ
ไปสิ มีลูกสาวอยู่คนเดียวนะมันก็ดื้อจริงๆเลยไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ อ้าว ยืนมองอะไรอ่ะรีบทำงานสิอย่ามาอู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันตัดเงินเดือนแกซะเลยนี่เรื่องของเจ้านายไม่ต้องไปยุ่งนะ
พี่ เที่ยงแล้วพักกินข้าวก่อนนะเนี่ยหนูเอาข้าวกับน้ำมาให้ นี่จ้ะ
ขอบใจมากนะครับ แต่ว่า วันหลังไม่ต้องเอามาให้ผมอีกนะครับ เดี๋ยวถ้าแม่คุณเห็นเข้าอ่ะ เขาจะว่าเอาได้
ไม่เป็นไรหรอกพี่แม่นอนกลางวันอยู่ว่าแต่ทำไมพี่ถึงมาทำงานที่นี่หรอที่เนี่ยงานหนักมากเลยนะแล้วแม่หนูอ่ะก็เคี่ยวมากๆด้วยไม่มีใครเขาอยู่ที่นี่ได้นานหรอก
ไม่เป็นไรหรอกครับ งานหนักแค่ไหนอ่ะผมก็ไม่เกี่ยงหรอกครับ ขอให้มีงานทำ ผมก็ดีใจแล้วฮะ
ดีจังเลยพี่นี่ขยันเนาะ
ต้อง ทำตามหน้าที่อะครับ
หญิง
แม่
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมฮะไม่ให้สุงสิงกับคนพวกนี้อีก ที่ฉันสั่งฉันสอนแกเนี่ยไม่ได้ซึมซับเข้าหัวแกเลยใช่ไหมนักตัวดี ฮะ บอกแล้วใช่ไหมถ้าแกอยู่แบบเนี้ย จะเกิดอะไรขึ้น ส่วนแกนะ จำไว้เลยนะ หน้าตาสารรูปอย่างแกฐานะอย่างแกเนี่ยมันไม่มีอะไรมาคู่ควรกับลูกสาวฉันเลยแม้แต่นิดเดียว จำไว้ทีหลังอย่ามายุ่งกับลูกสาวฉันอีก
แม่พอได้แล้วแม่จะไปด่าพี่เขาทำไมอ่ะหนูแค่เอาข้าวกับน้ำมาให้พี่เขาเพราะพี่เขาเคยช่วยหนูไว้แม่เลิกด่าเขาสักทีเถอะ
นี่ยังจะปกป้องเขาอีกเหรอฮะ ฉันจะต้องรีบหาฤกษ์แต่งงานให้แกเร็วๆแล้ว ไม่งั้นนะ แกได้คว้าคนงานมาทำผัวแน่เลย
หนูไม่แต่งอะไรทั้งนั้นแหละ ต่อไปเนี้ยหนูจะเลือกชีวิตของหนูเองหนูจะไม่ให้แม่บังคับหนูอีกแล้ว
โอ๊ยหญิง กลับมานี่กลับมานี่เดี๋ยวนี้นะ ไม่ได้ดั่งใจเลยนี่ก็ถึงว่านะมีลูกสาวนะเหมือนมีส้วมอยู่หน้าบ้านจริงๆเลย เอ้า แกจะมัวมองอะไรล่ะทำไมไม่ทำงาน มาอู้อยู่ได้นะ คอยดูนะถ้าแกไม่เลิกยุ่งกับลูกสาวฉันนะฉันจะไล่แกออก ไปไปทำงาน หญิงจะไปไหนลูกอย่าเพิ่งไปเลยอย่าทิ้งแม่ไป หญิง จะไปไหนอย่าไปเลยนะลูกอย่าทิ้งแม่ไปนะลูก
พอทีเถอะแม่ ที่ผ่านมาแม่บังคับหนูทุกอย่างโจเจ้จกจิกจนหนูไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วอะนี่ไม่มีใครกล้าคบกับหนูแล้วนะ
หญิง แต่ที่แม่บอกลูกนะแม่หวังดีนะ หญิงเป็นลูกของแม่ แม่อยากให้ลูกอ่ะเจอสิ่งดีๆเจอคนดีๆลูกจะได้ไม่ลำบาก แม่ผ่านน้ำร้อนมาก่อนนะลูก ถ้าลูกไปเนี่ยลูกจะต้องลำบากแน่เลย อย่าไปเลยนะลูก
ไม่ พี่พี่พาหนูหนีไปเถอะนะไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่มีแม่แบบเนี้ย
มันจะดีเหรอหญิง พี่ว่าหญิงจะทำอย่างนี้เลยนะ
หญิงหญิงอย่าไปเลยนะถ้าไปกับมันอ่ะหญิงลำบากแน่นอนดูสารรูปมันสิมันจะเอาตัวไม่รอดเลยอ่ะถ้าลูกไปกับมันนะ มันก็จะพาให้ลูกลำบากเหมือนกันนะลูกเชื่อแม่เถอะ
โอ๊ย พี่ถ้าพี่ไม่พาหนูหนีไปอ่ะหนูไปเองคนเดียวก็ได้
ก็ได้
หญิง หญิงอย่าไปเลยนะลูก หญิง แม่จะไม่บังคับลูกแล้วอ่ะอย่าไปเลยนะอย่าหนีแม่ไป อย่าทิ้งให้แม่อยู่คนเดียวอ่ะหญิง หญิงกลับมาก่อน แม่จะไม่บังคับลูกอีกแล้วลูก